สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ I Love Japanese
I love Japanese เป็นไงบ้างคะเหนื่อยไหมคะช่วงนี้
ก็ ไม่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 
ได้ข่าวแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณทากะจะมี
ครับ
น้องอีกคนแล้ว
อ่า ครับ คนที่สามนะครับ
นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนคำว่า
สองคำว่าอามาเอ็มโบครับ อามาเอ็มโบนะครับ
ค่ะอามาเอมโบ
อามาเอ็มโบ
แปลว่าคนขี้อ้อนนะคะ
อ่า
ลูกคุณทากะขี้อ้อนไหมคะ
ขี้อ้อนครับ
ทั้งสองคนเลยหรือเปล่าหรือว่า
ใช่แต่ว่าคารินมากคารินขี้อ้อนมากกว่าครับ
ก็ครั้งก่อนมาเอาคลิปของน้องคารินจังกับฮิเดกุงอะลงเพจอะแล้วแบบว่าแฟนเพจ
อ่า อ่า
บอกน่ารักมากเลยอย่างงู้นอย่างนี้นะคะบอกเป็นพี่สาวที่น่ารักมากเลย
อ่า
ขี้อ้อนใช่ไหมคะเห็นนี้ขี้อ้อนมากเลยแบบป้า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 ใช่ไหม
ขี้อ้อนครับ อืม อืม
อืมนะ
ทุกวันนะครับ
ทุกวันทำ
ป้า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 
นี่อ๋อแล้วแล้วฮิเดกุงอะคะ
กอดหน่อยกอด ฮิเดกุงก็อืมก็บางบางที่นะครับบางที่อ่าบางทีดักก็ดักก็ดักก็
บางที บางทีนะคะ <laughs> กอดกอดอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs> ก็เออ เออใช่ใช่อุ้มหน่อย
ก็อ้อนนะคะภาษาญี่ปุ่นจะพูดว่า
พูดว่าอามาเอ็มโบนะครับ
อาไมโบ
อามาเอ็มโบ
แล้วมาจากคำกริยาคำว่า
อามาเอรุนะครับอามาเอรุครับ
แปลว่าอ้อนนะคะ
อืม
จริงๆก็คล้ายๆฟังแล้วคล้ายๆคำหนึ่งเนาะคำว่าอาไม
อ่าอามาอามาก็คือว่าอ่าหวานหวานนะหวาน
หวานนะคะหวานอาไมแปลว่าหวานถ้าอามาเอรุ
อามาเอรุ
อืมก็คือต่างคล้ายๆกันแต่ว่าสำเนียงสะกดจะต่างกันนิดนึงนะคะอามาเอรุแปลว่าอ้อนขอตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ
นะครับ อืม ตัวตัวอย่างนะครับ
เราจะบอกว่าคารินจังอ่ะอ้อนตลอดเวลาเลย
อ่า
อ้อนพ่ออยู่ตลอดเวลาเลย
かりんはいつもパパに甘えてるね。
อืมขออีกรอบได้ไหมคะ
か、うん、かりんはいつもパパに甘えてるね。
อืมค่ะอาม่ารุหรืออาม่าเตรุก็ได้ใช่ไหมคะทั้งสองอันก็คืออาม่าเตรุคือเหมือนว่าเป็นกำลังอ้อนอยู่
อืมใช่ได้ อืมใช่นั่นน่ะしているนะครับ
นะคะ ค่ะ ก็คือนิบวกอาม่ารุใช่ไหมคะ
อืม
อ้อนใครก็คือ คนนั้นบวกนิบวกอาม่ารุนะคะเช่นถ้าเราจะบอกว่าคารินจังขี้อ้อน
อ่าかりんちゃんは甘えん坊。かりんちゃんは甘えん坊。
คุณทากาซังอาไมโบเดสกะ
ผมเหรอครับ
<laughs>
<laughs> อืม ครึ่งอืม
คิดหนัก คิดหนัก
ครึ่งครึ่งนะครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
<laughs> กลางๆใช่ไหม
เออแล้วแต่นะครับ
คือคนไทยอย่างเงี้ยค่ะก็คือบางทีจะพูดบ่อยคนนั้นขี้อ้อนใช้กับผู้ชายได้คือภาษาญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นเนี่ยผู้ชายคิดยังไงบ้างคะสำหรับคนขี้อ้อนอะไรเงี้ยมี
อ่าอ่า อ่า อ่า ขี้อ้อนเหรอครับก็ถ้า
สำหรับคนญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
คนญี่ปุ่นนะครับก็ image ไม่ค่อยดีนะครับ
เหรอคะ
จะเรียกน่าเกลียดหรือว่า
แต่ว่าถ้าเด็กโอเคใช่ไหม
เด็กโอเคนะครับก็น่ารักน่ารัก
ถ้าเด็กโอเคผู้หญิงอะคะ
ผู้หญิงก็โอเคใช้ได้ครับ
แต่ถ้าผู้ชายบอกว่าผู้ชายคนนั้นขี้อ้อนนี่คือ image จะ
คือว่า image เอ๊ะนี่ขี้อ้อนเหรอ
ทำไมอ่ะบางทีเมืองไทยก็ใช้ไงอย่างบางทีต่อหน้าคนอื่นเราจะแบบว่าขรึมๆพอกลับบ้านไปเจอภรรยาก็อาจจะอ้อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่าอ่า
ญี่ปุ่นเขาไม่อะค่ะ
ก็ไม่ไม่นะ image ไม่ค่อยดีนะครับก็คือก็คือคือดีครับแต่ว่ากับกับบ้านใช่ไหมกับ
หรอ อืม
ไอ้ โนโนโนกับการน่าเกลียดไอเมจ image ต่างกันมากเลย
เหรอ image ต่างกันมากเลยอะคะในใน
เออ นิดนึงก็ไม่เป็นไรนะนิดนึงก็นิดนึงก็ไม่เป็นไร
image ถ้าถ้าอ้อนนิดนึงไม่เป็นไรแต่ถ้าพูดคำหมายคำว่าอ้อนสำหรับภาษาญี่ปุ่นนะคะคือคนญี่ปุ่นจะนึกถึงประมาณว่าเราพูดแบบว่า
อ่า
เอ้ยที่รักตัวเองคิดถึงจังเลยอย่างงู้นอย่างนี้ตลอดเวลาใช่ไหมคะจะหนักกว่าอ้อนภาษาไทย
เออใช่
ค่อนค่อนข้างจะแรง
จะรู้สึกแบบนี้อืมใช่ใช่
ใช่เขาก็เลยไม่ค่อยนะคะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงถือว่าโอเคบอกผู้หญิงคนนั้นขี้อ้อนก็คือโอเคแต่ถ้าไปพูดกับคนอื่นว่า
อืม
แฟนเราขี้อ้อนผู้ชายเงี้ยคือผู้ชายคนอื่นเวลาฟังหรือผู้หญิงคนอื่นฟังจะรู้สึกแบบขี้โมยขี้โมยขี้โมยใช่ไหม
อืม キモいキモい
แบบอุ๊ยอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมเนาะ
อืม
คุณทากะรู้จักคำนี้ไหมคะอ้อนเอาของอะ
อ้องเอาของ
เช่นอ่าคารินจังอ้อนขอให้ คุณทากะซื้อของเล่นให้อย่างเงี้ย
อ่าはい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 ねだるねだるはいはいはい
เนดารุใช่ไหม ใช่ภาษาญี่ปุ่นอ้อนก็มีคำหนึ่งด้วยเนาะ
อ๋อなるほど
เนดารุขออ้อนอ้อนให้ซื้อของเล่นให้อย่างเงี้ย
อ๋อใช้ได้เหรอ
ใช่ ใช้ได้ใช้ได้อ้อน
เพิ่งรู้นะครับ
<laughs> คารินจังอ้อนให้คุณคุณพ่อ
<laughs> เอ่อก็คืออ่า
ของ ซื้อของเล่นให้
เอ่อカリンがパパにお菓子をねだる。カリンがパパにお菓子をねだる。
อืมนะคะก็คือเหมือนกับคำว่าไมรุคือคนบวกนิบวกเนดารุ
うん。
ถ้าให้เต็มเต็มประโยคเลยก็คืออย่างเช่นถ้าเป็นฉันนะคะวาตาชิวะจุดจุดจุด นิ บวกเนดารุ
うん。
ฉัน อ้อนจุดจุดนะคะอ้อนใครนะคะเช่นถ้าบอกว่าอ้อนแฟนให้ซื้อกระเป๋าให้
うん。
จะพูดว่ายังไงดีคะ
えー彼氏にカバンをねだる。
<laughs>
彼氏にカバンをねだる。
ค่ะอันนี้สาวๆก็จำไว้นะคะเผื่อเผื่อ
<laughs>
<laughs> เผื่อไว้แบบจะอ้อนแฟนอะไรเงี้ยอ้อนแฟนให้พาไปเที่ยวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ เวลาของเราก็หมดแล้วนะครับ
ค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะแล้วก็อย่าลืม subscribe ที่ช่อง I Love Japanese
I love Japanese
ค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ